โอโยไซมัส สวัสดีครับนักลงทุนชาว Megumi Channel ทุกคนนะครับ วันนี้คือวันที่เรารอคอยครับ เป็นวันที่เราได้มายืนอยู่ตรงไข่แดง
ของ
ของภาคอีสาน
ใช่ครับ ตรงกลางของภาคอีสานเลย
ตอนนี้เรามีเปิดกี่สาขาแล้วที่อีสานพี่นาย
ตอนนี้อีสานทั้งหมดนะฮะมี สี่ สาขาครับเริ่มที่สกลนครนะครับ แล้วก็ไปที่จังหวัดอำนาจเจริญ แล้วก็ไปที่จังหวัดอุบลราชธานี จังหวัดอุบลราชธานีเป็น OZAWA X Kyoudai ที่ไม่ใช่ปั๊มน้ำมันนะครับ เป็น stand alone นะฮะอยู่ใจกลางเมือง และก็ที่นี่ที่จุดไข่แดงของภาคอีสานที่มหาสารคามนะครับ อยู่ในปั๊มปตทครับ
มหาสารคามเนี่ยเป็นเมืองที่เราอยากจะมามากๆเลย ในนี้เนี่ยมีสถาบันการศึกษาอยู่ประมาณพันแห่ง คือเป็นเมืองแห่งการศึกษา ไม่ใช่เมืองการท่องเที่ยว หลายๆคนก็จะมาเรียนที่นี่ นักศึกษาที่อยู่ในสถาบันราชภัฏตรงนี้ก็ประมาณหมื่นกว่าคนแล้วนะ ยังไม่รวมบุคลากรที่เป็นเจ้าหน้าที่อีกประมาณ สี่ห้าพัน คนก็อยู่ในนี้ด้วยนะครับ และยังรวมถึงวิทยาลัยที่อยู่รายล้อม และเรามองเห็นว่าในกลุ่มตลาดของการลงทุนร้านอาหารนะครับ ทรงคุณค่ามีประโยชน์อร่อยและประสบการณ์แบบญี่ปุ่นแท้ๆแบบนี้เนี่ยเราสามารถส่งมอบให้กับกลุ่มคนในสถาบันการศึกษาในระดับอุดมศึกษานะครับรวมถึงบุคลากรในภาคการศึกษาได้
ในโซนนี้จิตวิญญาณญี่ปุ่นแท้ๆยังไม่มีฮะเราก็เลยเอาจิตวิญญาณญี่ปุ่นแท้ๆเข้ามามอบประสบการณ์ให้กับคนในจังหวัดมหาสารคามในไข่แดงของมหาสารคาม
ตั้งใจมาก อย่างที่พี่นายบอกนะครับเราเป็นโมเดลที่ต่อมาจากอุบล
ใช่ครับ
นะครับแล้วอุบลร้านใหญ่อยู่ข้างนอก
ใช่แซโลน
พอมาที่นี่ เราจับมายัดอยู่ในพื้นที่เท่าไหร่พี่นาย
พื้นที่ที่นี่นะฮะเป็นพื้นที่ไซส์มาตรฐานของปั๊มน้ำมันเลยคือคือหน้ากว้างห้าเมตรนะฮะแล้วก็ยาว สิบ เมตรนะครับคือมาตรฐานของปั๊มที่เป็นปั๊มใหม่ๆเนี่ยเป็นไซส์นี้เท่านั้นนะครับเป็นปั๊มแรกของปตท.ภาคอีสานนะฮะที่เอาความเป็นญี่ปุ่นแท้ๆประสบการณ์แบบญี่ปุ่นแท้ๆเอามารวมแล้วมอบประสบการณ์แบบนี้ให้กับคนอีสานครับ
ปั๊มปตทที่นี่นะครับที่เปิดอยู่บนถนนนครสวรรค์แห่งนี้เนี่ยคือเป็นถนนที่มาจากใจกลางเมืองเลยแล้วก็ตรงมายังสถาบันราชภัฏนะครับปั๊มปตทบนถนนเส้นนี้มีอยู่แค่สองแห่งเท่านั้นก็คือหน้าสถาบันราชภัฏซึ่งเป็นปั๊มปตทดั้งเดิม
อ่า
แล้วก็เป็นปั๊มปตทที่เป็น โอ อาร์เป็น
ใช่อันนี้เป็นเป็นปั๊มใหม่นะฮะโมเดลใหม่กว้างกว่า
Community Mall อ่ะ ซึ่งบนถนนเส้นนี้เนี่ยทำเลดีมากนะครับแล้วเราก็วิเคราะห์ทำเลกันแล้วว่าเฮ้ยมันน่าสนใจจริงๆยังไม่รวมถึงการขับรถมาจากในตัวเมืองเนี่ยพี่นายจากวงเวียนตรงโรงพยาบาลเนี่ยมาถึงนี่ก็สิบสองนาทีประสบการณ์รออยู่ตรงนี้นะครับกับคนเมืองที่อยู่ในมหาสารคามเราตั้งใจเสิร์ฟเรื่องของประสบการณ์ญี่ปุ่นให้ได้เต็มที่นะครับใครที่อยู่ในเมืองนะครับขับรถออกมานิดเดียววันนี้ก็เลยอยากเชิญชวนครับให้ทุกคนเข้ามาดูว่าประสบการณ์ที่เรานำเสนอครับทั้งไก่ของคาราเกะเคียวไดและ OZAWA Ramen จะเป็นยังไงเดี๋ยวเข้าไปชมในร้านกัน เมื่อกี้อยู่ข้างนอกแทบละลาย ตอนนี้เราเปิดร้านนะครับในเดือนเมษายนนะครับต้นเดือนพอดีนะครับวันที่สองเมษายนข้างนอกร้อนมากแต่เข้ามาข้างในนี่โหคนละเรื่องเลย
วันที่สาม
อ๋อ วันที่สามที่เราเปิดเนี่ยก็ อากาศร้อนมากเลยนะครับแต่ข้างในเข้ามาแล้วเย็นสบายนะครับเราอัดแอร์เต็มที่นะครับเพราะว่าเราใส่ใจมากในเรื่องของสภาพแวดล้อมทุกอย่างที่อยู่ในนี้นะครับสร้างประสบการณ์ของการกินที่อร่อยครับพี่นาย ดูจากในครัวก่อนแล้วกันนะครับนักลงทุนที่ติดตามเราอยู่นะครับจะเห็นว่าคนที่เคย ไปทาน OZAWA Ramen นะครับก็จะเป็นครัวที่ทำราเมงล้วนๆเลยแต่ครัวที่นี่ภายใต้พื้นที่ห้าสิบตารางเมตรนั้นดีไซเนอร์ญี่ปุ่นของเราเนี่ยทำงานอย่างเต็มที่เพื่อที่จะเอา feedback จากเรานะครับกลับไปบอกเขาให้เขาเนี่ยเปลี่ยนแปลงนะครับปรับปรุงและพัฒนา ครัวเนี่ยกว่าจะบีบสองแบรนด์ลงมาอยู่ร้านภายใต้หน้ากว้างห้าเมตรยาวสิบเมตรได้นี่ไม่ใช่เรื่องง่าย
ถูกต้องครับ
ไม่ใช่เป็นแค่ออกแบบร้านไม่สวยอย่างเดียวดีไซเนอร์ของเรานั้น run ที่ operation ด้วยครับนักลงทุนทั้งหลายพี่นายเล่าให้ฟังหน่อย
คือในการจะคิดเมนูสักอย่างหนึ่งฮะมันต้องไปคิดถึงเรื่องครัวก่อนเรื่อง operation ที่จะออกจากครัวได้ยังไงทำงานให้สะดวกได้ยังไงใช้คนน้อยสุดได้ยังไงนี่สิ่งที่ทางเรานะฮะพัฒนาอยู่ตลอดเวลาแล้วก็ทางทีมญี่ปุ่นเองทำงานร่วมกันกับหลังบ้านเราตลอดเวลาฮะในการปรับปรุงในการดูทุกขบวนการในในการทำอาหารนะฮะดูทุกกระบวนการในการเสิร์ฟดูทุกกระบวนการในการให้บริการลูกค้าดูทุกกระบวนการ ที่จะให้ความเป็นญี่ปุ่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบนี้สู่สายตาลูกค้าสู่สายตาชุมชนสู่สายตาคนเมืองจริงๆนะครับนะฮะนอกจากเมนูที่เป็น OZAWA Ramen แล้วเนี่ยตัวไก่คาราเกะคิไดเนี่ยเรามีทั้งเทโชกุคืออาหารที่เป็นชุดอาหารที่เป็นเซตแล้วก็ที่สำคัญฮะร้านที่เป็นเอ็กคิวไดเนี่ย เราจะเน้นเรื่องของข้าวแกงกะหรี่นะฮะแล้วก็อีกอันนี้คือพวกอาหารที่เป็นเกี่ยวกับด้งเราตอบโจทย์ในครัวที่เป็นแบบนี้
ทำให้พื้นที่เล็กๆนะครับหลายคนก็ร้องขอมาว่าเป็นไปได้ไหมอ่ะเป็นไปได้ไหมที่มันจะเกิดขึ้นสองแบรนด์ในร้านเล็กๆแบบนี้เพราะเขาอยากทำคิดกันอยู่นานครับแล้ววันนี้เราก็มาเกิดขึ้นสาขาแรกเป็นจริงแล้วที่มหาสารคามนะครับเราทำให้นักลงทุนเนี่ยได้เหมือนคุณค่าเบิ้ลคูณสอง
ใช่
ในครัวเดียวทำให้เขามีโอกาสในการสร้างรายได้มากขึ้น นี่คือพัฒนาการครับนี่คือการตอบโจทย์การลงทุนแล้วเราฟังเสียงนักลงทุนตลอดเวลาแล้วเราทำให้รู้ว่าเฮ้ยพื้นที่จำกัดเนี่ยทำยังไงก็ตามให้ได้
ใช่
revenue per space ก็คือรายได้ต่อพื้นที่เพิ่มขึ้นฉะนั้นใครที่เคยลงทุนไปแล้วนะครับแล้วอยากจะขยายสาขาต่อมีข่าวดีนะครับในสัปดาห์ที่ผ่านมาทางปตทเนี่ยปตท โอ อาร์ เนาะจัดงานอะไรนะที่เมืองทอง
จัดงานเหมือนกับเป็นการ meeting หนึ่งปีนะฮะเชิญผู้ประกอบการที่เป็นปั๊มน้ำมันของปตททั่วประเทศนะฮะประมาณ
เออ เออ
สี่พัน คนมากกว่าหลายเหมาทั้งเหมาทั้งเมืองทองธานี
คนมาเยอะมาก ผู้ประกอบการหลายปั๊มก็มานะครับอย่างน้อยที่มาคุยกับเราเนี่ยไม่ต่ำกว่าร้อยราย
เป็นเกินเกินฮะเกินหลายร้อยรายดีกว่า
ผู้ประกอบการก็มาคุยแล้วก็ได้เห็นโมเดล เห็นเริ่มต้นบางคนลงทุนไปแล้วพอเห็นโมเดลก็อยากต่อเนื่องครับก็อยากจะฝากเสียงไปบอกกับนักลงทุนหลายๆคนที่ติดตาม Megumi Channel ของเราอยู่นะครับว่าตอนนี้เรามีพื้นที่เพิ่มเติมเข้ามาใน Database ของเราค่อนข้างเยอะมากนะครับปตท โอ อาร์ นี่ให้โอกาสกับเราในการขยายสาขาเรามีพื้นที่ที่จะบอกได้ว่าตรงไหนเขาพร้อมแล้วตรงไหนเป็น potential ใช่ไหมครับรอเป็นสต็อกเป็น list อยู่ในกระทีมของเราเลยเนาะ
ใช่ครับ เพราะว่าปตทเนี่ยอัปเดตกับเราอยู่ตลอดเวลาในเรื่องของพื้นที่ในเรื่องของปั๊มที่จะเกิดขึ้นใหม่
อืม
ในภาคที่จะเกิดขึ้น หรือแม้กระทั่งในโซนที่จะทำปั๊มใหม่หรือ renovate ปั๊มเนี่ยเราจะมีข้อมูลพวกนี้อยู่หลังบ้านอยู่แล้ว
อืมฉะนั้นก็ขึ้นอยู่กับความพร้อมของนักลงทุนแต่ละท่านในแต่ละพื้นที่แต่ละช่วงเวลาแต่ก่อนเนี่ยใครที่อยากจะลงทุนร้านเนี่ยเขาก็จะต้องไปหาทำเลเองผมว่ามันเป็นเรื่องที่ยากและก็เหนื่อยที่สุดสำหรับการลงทุนนะพี่นายแต่วันนี้ครับเรามียานแม่ที่ทำงานร่วมกับปตท โอ อาร์ ทำงานร่วมกับเจ้าของปั๊มน้ำมันหลายๆสาขาทุกคนทำงานร่วมกันเป็นทีมเราอะ provide หลังบ้านให้แล้วเราทำให้ร้านค้านี้เสร็จภายในกี่สัปดาห์ครับ
เต็มที่คือในการก่อสร้างประมาณ สาม สัปดาห์ไม่เกิน หนึ่ง เดือนเนี่ยสามารถเปิดสาขาได้ทันที
ลองคิดดูว่าการลงทุนแบบเอาเงินไป ฝากไว้เพียงแค่หนึ่งเดือนสามารถ run operation ในแบบที่คุณจะเห็นความเต็มด้วยประสบการณ์แบบนี้ปึ๊บมาทีเดียวเลยและนั่นคือสิ่งที่เป็นความมืออาชีพของเราเราเรียกได้ว่าเราปั๊มร้านขึ้นมาเลยปึ้ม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 เป็นสาขาแต่ละชิ้นแต่ละที่นะครับโดยทุกที่นะครับมีมาตรฐานในการก่อสร้างแบบเดียวกันทั้งหมดลงตัวมากๆนะครับกับการออกแบบแบบสไตล์ traditional Japanese restaurant คือญี่ปุ่นแบบดั้งเดิมนะครับเพื่อทำให้กลิ่นอายของการเดินเข้ามาในร้านแล้วเนี่ยประสบการณ์เต็มแต่จ่ายราคา
เท่าเดิมประสบการณ์ล้นแต่ราคานิดเดียว
ฉะนั้นนักลงทุนก็จะได้เอาใจลูกค้าของตัวเองมากขึ้นนะครับวันนี้กินราเมงกินไปสัก
พรุ่งนี้กินไก่คาราเกะ
อีกวันหนึ่งมากินข้าวแกงกะหรี่อีกวันหนึ่ง
อีกวันหนึ่งก็กินอาหารเป็นเซต
อยู่กันทั้งสัปดาห์ไม่ต้องไปไหนฮะถ้าเราไปอยู่ในโซนทำเลที่เราคิดว่ามีโอกาสและมีประสบการณ์ในการส่งมอบแบบนี้ สามารถติดต่อกับ OZAWA RAMEN Karaage Kyoudai นะครับภายใต้แบรนด์ Megumi Group เราได้เลย
ใช่ครับ
นะครับพื้นที่ร้านตรงนี้นะครับหลายคนอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยสองแบรนด์มาฟิตรวมกันนั่งได้เท่าไหร่ตอบเลยนะฮะ seat แบบนี้นะครับเห็นเต็มๆอย่างนี้เห็นครัวอย่างนี้นะฮะกินเกือบครึ่งร้านนะครับ นั่งได้ถึงสามสิบ seat เยอะมากกับการทำให้ลูกค้าเนี่ยตอบโจทย์ในช่วง peak time นะครับไม่ว่าจะเป็นตอนเย็นหรือตอนกลางวันนะครับร้านส่วนใหญ่จะเปิดประมาณกี่โมง
ที่นี่จะเปิดประมาณ สิบเอ็ดโมงครับ ปิด สามทุ่ม
ฉะนั้นชาวมหาสารคามทุกคนนะครับไม่ว่าจะเป็นมื้อกลางวันหรือมื้อเย็นนะครับ มีอีกหนึ่งแห่งนะครับที่เพิ่มขึ้นจากเพื่อนๆในปั๊มปตทเนี่ยนะครับเราเป็นอีกหนึ่งแห่งนะครับที่จะช่วยเติมเต็มประสบการณ์ในการกินให้กับคุณให้กับครอบครัวให้กับเพื่อนให้กับทีมงานนะครับญาติสนิทมิตรสหายใครเชิญมานะครับก็สามารถมาจัดเลี้ยงมากินที่นี่ได้นะครับรับรองไม่ผิดหวังแน่นอนนี่คือคุณภาพ ห้างสรรพสินค้าในราคาปั๊มน้ำมันที่นำเสนอให้กับชาวมหาสารคามทุกคนนะครับจากใจ Megumi Group OZAWA RAMEN X Karaage Kyoudai เลยนะครับและเดี๋ยวเราขออยู่ตรงนี้นะครับรอต้อนรับทุกคนนะครับหวังว่าทุกคนคงจะได้รับประสบการณ์การเป็นญี่ปุ่นแท้ๆจากเรานะครับมีอะไรไม่ชอบติชมมาได้เลยนะครับเรายินดีพัฒนาและเราพัฒนาต่อเนื่องครับไม่ใช่เพียงเพราะว่าเราต้องการจะทำธุรกิจอย่างเดียวแต่นี่คือจิตวิญญาณของการทำงานจริงๆของเมกุมิของเราครับ
สั่งมาเยอะมากเลยครับ อร่อยถูกปากดีครับ อร่อย เคยทานราเมงครับ แต่ว่ารสชาติอย่างนี้เพิ่งเคยทาน อันนี้รู้สึกออกจะเข้มข้นดีครับพริกเผาหอมดีครับ อร่อยครับผม
ไม่เคยกินมาก่อน เพิ่งเคยกินที่เนี่ยที่เป็นรสชาติอย่างเงี้ยครับ อร่อยดีครับ กินหมดเกลี้ยงเลย <chuckles>